มากันที่ Kanye West นะครับกับคอนเสิร์ตในอาร์เมเนียครับผม Kanye West นะครับก็ใช้เวลาวันสุดท้ายในประเทศอาร์เมเนียนะครับด้วยการเปิดคอนเสิร์ตครับในเมืองเยเรวานนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมโดยระหว่างการแสดงคอนเสิร์ตก็ได้ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะครับก็คือการที่กระโดดลงไปในแม่น้ำส่งผลให้แฟนเพลงที่คลั่งไคล้กระโดดตามลงไปเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับก่อนที่หน่วยรักษาความปลอดภัยและก็บริการส่วนตัวเนี่ยจะลงไปช่วยขึ้นมาแบบทุลักทุเลลองดูภาพกันนะครับผมโคลอีคาเดเชียนนะครับคานเยเวสรวมถึงภรรยาอย่างคิมคาเดเชียนแล้วก็หนูน้อยนอร์ทเวสนะครับผมก็ได้
เฮ้ย
ใช้เวลาอยู่ในอาร์เมเนียเนี่ยนะครับซึ่งถือว่าเป็นประเทศต้นตระกูลของครอบครัวคาเดเชียนเป็นเวลา 8 วันเต็มๆนะครับแล้วก็เสร็จปุ๊บก็ขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไปยังอิสราเอลต่อทันทีครับ คุณเชื่อไหมผมเคยเนี่ยไปเป็นคอนเสิร์ตเล็กๆเลยนะเป็นพิธีกรคอนเสิร์ตกับพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกครับเสร็จปุ๊บพอแกเล่นคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บแกก็ทิ้งกีตาร์แกกระโดดลงน้ำ
ค่ะ อ๋อฮะ อ๋อ
คุณเชื่อว่าแฟนเพลงเนี่ยกระโดดลงตามไปอ่ะและสิ่งที่เห็นต่อไปคืออะไรป่ะโทรศัพท์มือถือกระเป๋าตังค์คือลอยขึ้นมาเต็มไปหมดเลยอ่ะคือคนมันอินมากแล้วมันลืมอ่ะแต่มันมากมันมากอะคูสติกเนี่ย
อ๋อฮะ เออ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 ก็จริง เนอะไม่น่าเชื่อ
นะฮะ
<laughs> นะคะเดี๋ยวช่วงหน้า ไฮโซ Happenings ค่ะ
ครับ